ข่าวดีค่ะ
ข่าวดีค่ะพี่
ลงหน่อยต่ำๆหน่อยต่ำๆหน่อย
<laughs>
อ่า
พอดี เขารู้หมดว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ส้น
เปิดให้
พี่แอฟค่ะไงคะมีข่าวดีแล้ว
ค่ะข่าวดีแล้ว ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะก็
กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้ประมาณ2 เดือนค่ะค่ะ
2 เดือนใช่ไหมคะ
ก็เนี่ยตามพี่เบิร์ดไปแล้วจองพี่เบิร์ดไปแล้ว
ค่ะไปฝากครรภ์ที่ไหนคะพี่แอฟ
ครับ มั่นกันไว้
ค่ะ
ไปฝากครรภ์ที่ไหนคะ
แล้วครับ
อ๋อก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ
พี่แอฟค่ะ
แล้วอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พี่แอฟว่าช่วงนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่ะก็ค่อนข้างโอเคค่ะมีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ
พี่แอฟค่ะอันนี้คือโดยธรรมชาติหรือว่าวิธีทางการแพทย์
ใช่ค่ะธรรมชาติค่ะธรรมชาติ
เป็นวิธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใครตื่นเต้นใครดีใจกว่ากัน
อ๋อแน่นอนค่ะแน่นอนดีใจค่ะ
เฮไหมคะพอรู้รอมานานเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็รอมาสักพักหนึ่งตอนนี้บิวพี่ตั๊กอยู่ค่ะเพื่อจะเปลี่ยนใจ
วกกลับมา
พี่แอฟเห็นคุณพ่อดูแลดีมากเลยหาอาหารบำรุงให้ตลอดเลยอะค่ะ
ใช่ก็ช่วงนี้เป็นช่วงแรกอะค่ะก็ต้องบำรุงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอฟค่ะวินาทีที่รู้ว่ามีน้องเป็น
เป็นยังไงบ้าง
ว่าแบบได้น้อง
ไงบ้างคะตอนนั้น
ก็ดีใจค่ะแล้วก็แบบ ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าเราก็พยายามมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังรับงานอยู่ไหมคะปกติไหมคะ
ไม่รับค่ะ
คือพักยาวเลยใช่ไหม
คืองานนี้เป็นงานสุดท้ายเลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
พี่แอฟค่ะงานนี้จะเป็นงานสุดท้ายเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ที่จะมีน้องต่อหรือว่า
อ๋อก็เดี๋ยวคงดูเป็นงานๆไปอะค่ะอย่างช่วงนี้มีโปรโมทก็ บางงานไปไหวก็ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางงานไปไม่ไหวก็
แต่อี
ขอพี่เบิร์ดลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ อีเวนต์ก็อาจจะน้อยลงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จะไม่รับอีเวนต์แล้วใช่ไหมคะพี่แอฟ
ก็คงแล้วแต่ค่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะ
การที่มีสั่งห้ามรับงานเนี่ยค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็มีบ้าง
พี่แอฟอยากได้เพศไหนคะ
อยากได้ผู้หญิงค่ะแต่จริงๆผู้หญิงผู้ชายก็ได้แล้วค่ะแต่ว่าถ้าถามผู้หญิงด้วยกันก็ต้องอยากมีลูกสาว
พี่สงกรานต์ล่ะคะ
อยากได้ลูกชายแน่นอน
พี่สงกรานต์มีห้ามอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่แอฟห้ามเดิน
ก็แค่ให้ระมัดระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่อยหรือ
แล้วอย่างมางานวันนี้เขาว่าไงบ้างครับ
สั่งห้ามออกอีเวนต์เลยไหมคะ
ก็ตอนแรกก็เกือบจะไม่ได้มา
ขอมาหรือว่า
ใช่ค่ะใช่
ถามเรื่องแพ้ไปยัง
อ๋อแล้วก็แพ้นี่คือทางคุณสงกรานต์แพ้หรือว่าเราแพ้มีอาการหรือยังครับพี่
อ๋อผัดกันผัดกัน
เป็นยังไงฮะอาการใครเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> ผัดกันเดี๋ยวพี่เบิร์ดขำ
อาการเป็นยังไงบ้างครับแพ้ทั้งผัดกัน
ของแอฟก็ไม่ค่อยแพ้อาหารค่ะแต่ว่าอาจจะมีแบบเหนื่อยเพลียบ้างอะไรเงี้ยมีเป็นลมไปครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่านอกนั้นโดยรวมก็โอเค
แล้วพี่สงกรานต์ล่ะฮะแพ้ไงบ้างฮะแล้วพี่สงกรานต์แพ้ไงบ้างครับพี่ แล้วพี่สงกรานต์เขามีแพ้ไงนะฮะ
ค่ะ แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง
อารมณ์หรือว่ายังไง
<laughs> ไม่ละค่ะล้อเล่น
พี่แอฟหลายคนถ้ายังไม่พ้น3 เดือนก็แบบอาจจะถือเคล็ดไม่บอกแต่เราไม่ได้ถือเคล็ดใช่ไหมคะ
จริงๆก็ถือค่ะแต่ว่าวันนี้ คือก็เป็น คือแอฟก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของนักแสดงนะ
อ่าฮะ
นี่
คะที่ถึงวันที่โอ้มันเป็นวันที่เราทุกคนรอคอยอะค่ะตอนแรกคุณสงกรานต์ก็เป็นห่วงไม่อยากให้มาแต่ว่าเราก็ขอจริงๆว่าโอ้โหเราถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้มา10 ปีกว่าจะได้ฉายเรื่องนี้นี่ห่างกันมาประมาณ3 ปีได้ไหมคะพี่ตา
ครับ
ค่ะถึงวันที่เราได้มีรอบปฐมทัศน์อีกครั้งเราก็ไม่อยากพลาดค่ะ
ขอบคุณสามีน้องแอปมากนะครับ
แล้วเราออกงานไปไหนเงี้ยค่ะพี่สงกรานต์เขามีแบบให้บริการมาคุมเราด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ดูแลตัวเองได้ขอบคุณค่ะ
เอฟจ๋าส่วนตัวมีความกังวลอะไรอยู่บ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะตอนนี้ก็ไม่มีค่ะ
อืม